เมื่อมีศรัทธาเข้มแข็ง เมื่อมีศีลสมบูรณ์ มีจาคะเพียงพอ มีปัญญาพอ ไม่หลงไปตีราคาโลกธรรม ตามแรงปลุกปั่นของกิเลส สามารถค้นพบความสุขอันละเอียดอ่อนประณีต โดยไม่แอบอิงอามิส ตัวนี้สุตะ คือการฟังจะถูกปลดออก จะเหลือสี่เป็นโสตปัตติยังคะ องคุณผู้เข้าถึงโสดาบัน ผู้เข้าถึงกระแสแห่งพระนิพพาน ทำไมจึงต้องปลดตัวนี้ออก แต่ก่อนทำไมจึงต้องมีตัวสุตะ ตัวสุตะนี้จะเปรียบเสมือนน้ำ เสมือนปุ๋ย ฟังบ่อยๆ เข้าใจ จะทำให้ศรัทธาเพิ่มขึ้น ทำให้ศีลเพิ่มขึ้น ทำให้จาคะเพิ่มขึ้น ทำให้ปัญญาเพิ่มขึ้น เมื่อศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญาลงตัว พอที่จะไม่หลงไปตีราคาโลกธรรมทั้งแปด ลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทา ได้มาเสียไป เป็นผู้ถอนตนออกจากความทุกข์ได้อย่างฉับพลัน แทนที่จะโกรธมาเป็นชั่วโมง คนนี้จะจาคะความโกรธไป รู้ความโกรธทันประมาณ 5 นาที ร้องไห้ไม่นาน โศกเศร้าไม่นานก็จาคะ ตัวจาคะนี่จะเป็นรูระบายความทุกข์ทั้งปวงให้ไหลออก เหมือนกับขวดน้ำขวดนี้ ถ้าเราเจาะรูมันไว้ตรงเนี้ย เทใส่เท่าไหร่มันมาถึงนี่มันก็ไหลออกหมด จาคะนี่แปลว่าสลัด สลัดทิ้ง จาโคสลัดทิ้ง โกรธขึ้นมาถึงนี่ไหลออกนี่ ไม่มาเต็มขวด จาคะตัวนี้สำคัญนะ ทีนี้ จาคะตัวนี้จะเป็นตัวระบายทุกข์ จะเป็นตัวระบายโกรธ จะเป็นตัวระบายโลภ จะเป็นตัวระบายหลง จะเป็นตัวระบายราคะ ถ้ายังไม่พอ ห้าอันอยู่ด้วยกัน ท่านเรียกว่าอริยวัตถิธรรม ธรรมอันทำให้ชีวิตมีกำไร ธรรมอันทำให้บุคคลนั้นเจริญไปสู่ความเป็นอริยะเจ้าอริยชน ห้าอันนี้ ศรัทธาที่เราสวดเมื่อกี้ สัทธายะ สีเลนะ ปัญญายะ จาเคนะ สุเตนะ จูพยัง ลองนับเบิ่งในตี้แล้ว เพิ่นห้อยเป็นพวงไว้อย่างดี พาสวดให้จื่อให้จำให้เข้าใจ เมื่อฮอดเฮือนร้องกล่อมลูกนอนอยู่ในเปลนะ ใส่เข้าไปในหัวสมอง วันนี้ไม่เข้าใจ พรุ่งนี้จะเข้าใจ